สวัสดีครับ วันนี้ลุงโจ้โตแล้ว จะมาเล่นเกม Super Mario ทรี ดี All Star นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นเกมรวมจากเครื่อง Wii ใช่ไหม นี่ Super Mario หกสิบสี่ นะครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โอ้ ก็นานแล้วเนาะ มีให้เลือกภาษาได้ด้วยนะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็ Super Mario Sunshine ปี สองพันสอง นะครับ มีให้เลือกภาษาเหมือนกัน เยอะขึ้นอีก แล้วก็อีกอันหนึ่ง Super Mario Galaxy ครับ ปี สองพันเจ็ด คือมองหน้าตาก็น่าเล่นนะครับ แต่เอาจริงๆคือจะบอกว่าไม่เคยเล่นเครื่อง Wii นะครับ ล่าสุดที่เล่นก็คือ เอ่อ เกมบอย <laughs> แล้วก็โดดมาเป็นอันนี้เลยครับ Nintendo Switch นะครับ อันนี้มีเป็น Soundtrack Soundtrack ของทั้ง ทั้งสาม ทั้งสามเกมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับ คือไม่เคยแตะเครื่อง Wii เลย มาลองเล่นดู เกมนี้ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
Mario. Hello.
โอ้ พอลีกอน ยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่เลยหน้าตา โอ้ ไม่เต็มจอด้วยนะครับนี่ <coughs>
Okie dokie.
ขอลองหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห
Dear Mario, please come to the castle.
ยังเหลี่ยมอยู่เลยนะครับ
I have baked a cake for you. Yours truly, Princess Toadstool. Peach.
ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันจะเล่นยังไง เพราะบอกแล้วว่าคือไม่เคยเล่นเครื่อง Wii ครับ เพราะฉะนั้นเกมทั้งสามเกมนี้คือลุงโจ้ไม่เคยเล่นนะครับ จริงๆแล้วตอนนั้นที่เครื่อง Wii ออกมาเกมนี้ครับ มั้งมั้งนะ ไม่ได้ติดตามเกมมาตั้งแต่เกมบอยแล้วครับ ก็คือจะบอกว่าพอเห็นลักษณะของการเคลื่อนตัวที่เป็นจอเนี่ยหมุนไปหมุนมาได้เนี่ยลุงโจ้จะไม่เล่นเลย มึนหัวมาก ก็เลยไม่ได้ติดตามทั้งสามเกม บอกตรงๆว่าไม่เคยได้ยินชื่ออีกสองเกมเลยด้วยซ้ำ ไอ้มาริโอหกสิบสี่อันนี้ยังเคยได้ยินอยู่ แล้วมันต้องไปทางไหน คืออย่างหนึ่งที่จะบอก คือเกมที่เป็นแนวแนวพวกนี้ครับ จะไม่เล่นเลย คือไม่ได้ว่า ลุงโจ้เล่นได้ทั้งหมดนะครับ บางแนวก็ไม่เล่นเลยนะครับ คือด้วยความไม่ชอบ กดอะไรเนี่ย เอา เอา วันนี้คือจะเยอะหน่อย คือ คือ ในคลิปนี้ใครนับ ได้หมดบ้างไหมครับ ว่าลุงโจ้พูดคำว่าคือกี่ครั้งนะครับ คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ <laughs> เอาไปทางไหนเนี่ย คือแบบ เนี่ย เกมที่แบบเข้ามาแล้วแบบ ที่เขาเรียก Open World ว่า หรือไม่ ไม่ Open ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนเล่นเกมแบบ โหขนาดวิเคราะห์อะไรขนาดนั้นนะครับ เล่น เล่นเกมก็คือเล่นนะครับ เกมก็คือเกมแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้คือ เออ เดี๋ยวขอลองอีกหน่อยนึงนะ ก็คงต้องเข้าปราสาทแล้วเนาะ Good afternoon อะไรเนี่ย เดลากิโอ้ คงเป็นอธิบายนะครับ ไปลอง ไปลองดูแล้วกัน อืม น่ะ เสียงที่คุณคุ้นเคย โอ้ เข้าไม่ได้ เอา อันนี้ขอตัดภาพไปเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ นานมากกว่ามาถึงจุดนี้ นี่ ก็ยังไม่เจออะไรเลย เจอแต่แบบนี้แล้ว เออ บางคนอาจจะชอบนะ แต่สำหรับลุงโจ้เรา น่าจะไม่ น่าจะไม่รอดอะ ไม่ผ่านด้วย ไม่ผ่านคือ ไม่ผ่านใน ในความชอบของตัวเองนะครับ เพราะว่า ดูเราเล่นยากอะ ภาพก็ไม่ได้สวยเลย โอ้โห นี่ถ้าเป็นเกมฟุตบอลก็ ทำประตูได้ใช่ไหมแก พุ่งเลย พุ่ง อืม เอา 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 วิ่งไปด่าไป อืม เออ เอา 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 อืม ทำอะไรได้มั่ง โอ้ย โอ้ ตกลงทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เอา ปีนต้นไม้ เฮ้ย เฮ้ย มาริโอ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ คุณเป็นคนของประชาชน มาริโอ หมด อ้าว นึกว่าหมด โอเค เป็นเกม ต่อไปนะครับ เป็น Super Mario Sunshine น่าจะดีกว่า Mario หกสิบสี่ เนาะ พอสรุปแล้ว Mario หกสิบสี่ เล่นไม่ได้ครับ ไม่เข้าใจเกม ไม่เข้าใจเนื้อหา ไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง อันนี้น่าจะดีขึ้น โอ้โห ภาพเนียนขึ้นกว่าเมื่อกี้หน่อย กดข้ามไม่ได้ด้วย Super Mario Sunshine ให้เสียงภาษาไทยโดย ลุงโจ้โตแล้ว เออ หน้าตาดีขึ้นมาหน่อย ในส่วนของเนื้อเรื่องนั้น ฮะ มีเกาะแค่นี้จะเล่นยังไงเนี่ย <coughs> โอ้ อือหือ
What happened?
เกิดอะไรขึ้น ทุกคนพูดได้หมดนะครับยกเว้นมาริโอ <laughs>
What's this icky paint-like goop?
สังเกตไหมครับ
Now, now, boys, don't touch that stuff.
หลายๆภาค มาริโอจะพูดไม่ได้ อ้าว ใครเนี่ย องค์หญิงพีชถึงกับตะลึง
Excuse me, but... Huh?
ฝันถึงแฟนเก่า ไม่ใช่
I am most concerned with the well-being of the princess in this dreadful heat.
โอ้โห
Master Mario, if you would, cross over to that shore and find some assistance.
ฟังไป ก่อน อืม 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 ไม่รู้อะไรคุยไว้ก่อน
Oh, no. <laughs>
เออ เออ เอา อืม เล่นยังไง สงสัยจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นานซะแล้วฮะเกมนี้ อืม เอ้า ตัวอะไร
Power up complete. Thank you for purchasing this item from Gad Science Incorporated. Preparing to register customer information. Scanning and classifying subject data. Subject identified as Mario, resident of the Mushroom Kingdom. Data storage complete. I am Flood, a flash liquidizer ultra-dousing device. I hope to be of assistance.
มา มีชุดสเท่เชียว
Proceeding with user instruction. Use the button to shoot water from my tank.
นี่กำลังอธิบายการใช้งานนะครับว่า
If you press the button, you can stop and shoot.
ใช้งานยัง ไง
You can then use the stick to aim in any direction. Press the X button to switch to the hover nozzle. You can then press the button to hover in the air for a short time.
โอ้ บินได้ ด้วย
If this tank is empty, no water can be sprayed.
มี น้ำหมดด้วย
To refill tank, enter a body of water and press the button.
ขอโทษนะครับ เป็นหวัดไม่หายเลย
Instructions complete. Proceed.
อืม เล่นเลยเลย
Mario.
ไม่ ไม่ต่างจากมาริโอหกสิบสี่เลยนะครับ คือ เอาเรียกว่าโง่ก็ได้อะ ไม่รู้จะไปทางไหนอะ ในเมื่อพื้นที่มันก็มีแค่เนี้ยเนาะ อ่ะ ยิงน้ำสาดไปสาดมา เฮ้ย แล้วทำไงอ่ะ โอ้ เดี๋ยว ดู ดูท่าจะไม่ไหวแล้ว คือด้วยความเคยชินครับ อย่างน้อยๆ เปิดมาวิ่งอ่ะ เจอเหรียญ เจอเห็ดให้เก็บก็ยังดี นี่ไม่เจอเลยเลย เราจะเล่นยังไงเนี่ย ไม่รู้จริงๆ โอ้ สงสัยคงต้องยอม อ่ะ เล่นไปก่อน โอ้ อ่ะ แย่ แย่ จัดว่าแย่ นี่นะครับ ถึงบอกว่าอย่าคาด อย่าคาดหวังอะไรกับลุงโจ้นะครับ ต้องเปลี่ยนจาก ไม่เล่นไม่ได้แล้ว เป็นในนี่ไหมครับ เล่นโง่ๆกับลุงโจ้โตแล้ว เออ เออ น่าจะดีกว่า ดูเข้าท่ากว่า ทำอะไร โอ้ ไม่เอาละ พอ ไปดีกว่า เสียงอะไรเมื่อกี้ อ่า สุดท้ายครับ Super Mario Galaxy จะได้เรื่องไหม อื้อหือ ดนตรี ภาพสวยงาม ที่ชอบใจมีอย่างเดียวเองเมื่อกี้คือ เวลาอะไรแล้วจอยมันสั่น เอา เอา เอาบังคับไม่ไป อ๋อ อ๋อ ใช้ ใช้เอ็นจอยเอาแล้วเนี่ย โอ้ วุ่นวายพี่ อะไร อะไร คืออะไร ก็ สำหรับคนที่ต้องการ เข้ามาดูแล้วได้ความรู้กลับไปนะครับ คงต้อง ช่องอื่นนะครับ ในเพลงนี้กล่อมเขานอนแล้ว อ่า ดนตรีมาซะ เอ้ย เดี๋ยวต้องไปนะ เดี๋ยวต้องไปแล้วมีเด็กมาตาม มีเด็กมาตามให้ไป พาเขานอน หลังจากได้ฟังเพลงนี้
Dear Mario, I'll be waiting for you at
โอ้โห อือหือ ทำไมไม่เอาอีกเกมหนึ่งมารวมด้วยนะ เกม เกมอะไรนะที่ วันก่อนเพิ่งไปเปิดเจอดูใน YouTube นี่แหละครับ ที่มันเป็น เป็นเหมือนแรคคูนวิ่งกันอะ จำชื่อเกมไม่ได้ละ อันนั้นถ้าเอามาลงเครื่อง nintendoswitch น่าจะดี อ่า อันนี้มี เก็บดาว เก็บดาว โอ้ คือเอาจริงๆทุกๆเกมอะครับ มันคงต้องอาศัยทำความเข้าใจอะเนาะ ถึงจะเล่นได้สนุก แต่อย่างที่บอกครับ ด้วยความที่พอเป็นเกมแบบ เหมือน Mario หกสิบสี่ เมื่อกี้ มีความรู้สึกว่าไม่ต้องการจะศึกษา ยาก เข้าใจยาก ไม่เล่น นี่ก็อะไรเนี่ย ก็ได้ดูแต่เนื้อเรื่องมันนะครับ ไม่ได้ดูเล่นสักทีต้องขอโทษด้วย เพราะว่าลอง ลองดูแล้วไม่ไหวจริงๆอะครับ แม้นเดี๋ยวต้องขอไปลองเล่นดูสักนิดหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงคิดว่าตัวเองปรับสภาพได้แล้ว จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เคย เคยบอกไว้หลายเกมแล้วใช่ไหมเนี่ยว่าจะมาเล่นให้ดูแบบรวดเดียวยาวๆ ไม่ได้เล่นสักที ภารกิจเยอะเนี่ยนะครับ ยิ่งตอนนี้มีอะไรหลายๆอย่างต้องทำ สรุปคือต้องเลี้ยงแมวอะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเกมตอนนี้ นั่น เออ ไปทางไหนอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ ก็เอาไว้จะเล่นเล่นเอามาเล่นให้ดูแล้วกัน ไปกันแบบโง่ๆนี่แหละ เนาะ วันนี้ไม่ไหวละ ดูจากรูปการแล้ว น่าจะไม่รอด โอเคนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ